มุ่งหน้ามีนบุรีแล้วก็ขับเข้าไปในซอยสุวินทวงศ์สี่สิบสี่ครับซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยมีกล้องวงจรปิดอีกจุดนะครับจุดนี้ฮะบันทึกภาพคนขับเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งลงจากรถกู้ภัยแล้วก็มีรถอีกคันที่รับทั้งสองคนนี้ออกจากพื้นที่ไป สุดท้ายตำรวจพบยาบ้าหกกระสอบจำนวนสองล้านสี่แสนเม็ดถูกทิ้งไว้บริเวณพงหญ้าข้างวัดแสนสุข ข้อมูลของตำรวจยังพบว่ากู้ภัยรายนี้ใช้รถกู้ชีพขนยาบ้ามาแล้วไม่ต่ำกว่าสองครั้งนะครับ กรณีต่อไปก็ช็อกไม่แพ้กันครับเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถพลเมืองดีที่ขับอยู่บนทางด่วนอยู่ดีๆมีรถเก๋งคันสีขาวขับย้อนเลนมาครับแล้วอยู่เลนขวาด้วยหน้าหวาดเสียวขนาดไหนไปดูครับ จังหวะนี้ดูดีๆนะฮะไปแล้วนะครับ เสี้ยววินาทีเท่านั้นนะครับนี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งที่จะเห็นรถเก๋งสีขาวสวนเลนอยู่เลนขวาบนทางด่วนนะครับคลิปนี้ถูกโพสต์ในเพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part สาม พร้อมระบุข้อความว่าสวนมาได้ไงบนทางด่วนนะไม่ใช่ทางปกติหลงก็หาทางลงกลับรถใหม่สวนแบบนี้อันตรายมาก ทางผู้โพสต์ยังบอกอีกว่าขับรถบนทางด่วนเจอรถสวนมาได้ไงก็ไม่รู้ใจตกไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยทางด่วนนะสวนเลนมาแบบนี้เลยนะฮะ วันที่ที่เห็นอยู่ในกล้องหน้ารถเนี่ยเขายังไม่ได้ปรับให้เป็นปัจจุบันนะครับเหตุการณ์นี้ยืนยันว่าเกิดขึ้นวันนี้เลยครับห้ามิถุนายนตอนประมาณแปดโมงครึ่งที่ผ่านมานี่เองนะครับ อันตรายมากจริงๆนะครับ ตอนนี้ยังจับไม่ได้ด้วยครับ แต่ที่จับได้แล้วนะครับก็คือเด็กแว้นป่วนเมืองครับที่ไปซิ่งยกล้อแล้วก็โพสต์คลิปลงไปในโซเชียลเย้ยตำรวจเย้ยกฎหมายตำรวจตามไปจับกุมถึงบ้านเลยนะครับส่งฟ้องเรียบร้อยศาลมีคำสั่งให้ริบรถด้วยครับ เย้ยแค่ไหนลองดูนะครับคุณผู้ชม จังหวะนี้นะฮะจะเห็นมอเตอร์ไซค์ที่ขับผ่านกล้องไปนะครับ แล้วไม่ใช่ขับธรรมดานะครับยกล้อด้วยแบบนี้นะครับ นี่คือบริเวณถนนและก็แยก
มียกล้อด้วยมียกล้อด้วย
เทพธานีจังหวัดสุรินทร์ครับ
เสียงมันน่าปวดหัวนะฮะ
คือขี่กันแบบไม่กลัวจะเกิดอุบัติเหตุไม่กลัวว่าจะไปเฉี่ยวชนใครเลยนะครับ
มัน อย่างเงี้ย ล่าสุดคลิปนี้ห้าทุ่มครึ่งของวันที่ ยี่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
มีหนำซ้ำยังอัพคลิปลงในโซเชียลอีก
ชาวบ้านแถวนั้นเขาแอบออกไปถ่ายคลิป
ตำรวจก็เลยตามไปจับกุมถึงที่บ้านครับดำเนินคดีในข้อหาขับขี่รถโดยประมาทหน้าหวาดเสียวและขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
บอกว่าเนี่ย ส่งหน่วยงานดีกว่าเพราะว่าร้องไปหลายทีแล้ว
มีการนำตัวคนขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งสองรายพร้อมกับของกลางส่งศาลแขวงจังหวัดสุรินทร์ศาลพิพากษาจำคุกสองเดือนปรับ สี่พัน บาทนะครับแต่ว่าจำเลยให้การรับสารภาพก็เลยลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุกหนึ่งเดือนปรับ สองพัน บาทโทษจำคุกให้รอลงอาญาหนึ่งปีและมีคำสั่งให้ริบรถของกลางเอาไว้ด้วยครับ ตอนนี้ถือว่าโจรอาละวาดในหลายพื้นที่เลยนะครับคุณผู้ชมอย่างที่จังหวัดตรังครับมีอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งที่โดนโจรมาขโมยของแล้วถึงสองครั้งติดๆกันเลยห่างกันไม่กี่วันเท่านั้นไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ชัดเจนครับ ที่คุณผู้ชมเห็นนี้ไม่ใช่โจรกระจอกนะครับแต่เป็นโจรกระสอบครับ เป็นคนร้ายที่เอากระสอบปุ๋ยเนี่ยคลุมหัวไว้ปิดบังใบหน้าใส่เสื้อกีฬาหมายเลขสิบสามเข้าไปขโมยของภายในอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งในจังหวัดตรังด้านเจ้าของอู่บอกว่าคืนที่เกิดเหตุคือ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาโจรรายนี้น่าจะเป็นมืออาชีพเพราะว่าใช้ผ้าคลุมไม้ยาวๆเนี่ยยื่นมาปิดกล้องวงจรปิดสองตัวก่อนจะก่อเหตุขโมยแผ่นเหล็กโซ่รถแบ็คโฮและอุปกรณ์ที่ทำด้วยเหล็กไปหลายรายการ หลังเกิดเหตุไปแจ้งความที่สภ.เมืองตรังแล้วนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยแค่สามวันอู่แห่งนี้ก็ถูกคนร้ายซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนละคนกับผู้ก่อเหตุคนแรกมาขโมยของอีกตอนนี้เขาเลยบอกว่าอยากให้ตำรวจเร่งจับคนร้ายทั้งคู่มาดำเนินคดีด้วยครับ เรื่องต่อไปชาวบ้านที่อ่างทองบอกว่าทนไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับไปปลูกต้นกล้วยกลางถนนเลยเป็นการประชดประชันและก็ประจานไปในตัวหลังจากถนนเส้นนี้เขาบอกว่าพังมานานแล้วแต่ไม่มีหน่วยงานภาครัฐไหนเหลียวแลพวกเขาเลยครับ นี่เป็นจุดที่ชาวบ้านแอบไปปลูกกล้วยเอาไว้นะครับที่ถนนสายบ้านไผ่ดำบ้านท่าอู่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับเป็นจุดที่ถนนลาดยางเนี่ยทรุดตัวเป็นแนวยาวแบบนี้นะครับหลายจุดเลย เป็นร่องเป็นช่องแบบนี้ชาวบ้านบอกว่าเส้นนี้เนี่ยพังมานานแล้วช่วงที่ฝนตกลงมาถนนก็จะทรุดตัวลงไปอีกผู้ที่ใช้รถใช้ถนนขับผ่านเส้นนี้เป็นประจำเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุได้แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเอาต้นกล้วยมาปักไว้แบบนี้นะครับ ชาวบ้านในพื้นที่อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปซ่อมด้วยเพราะถ้าปล่อยแบบนี้อีกไม่นานเกิดอุบัติเหตุแน่ครับ มีรายงานว่าเมื่อปี ห้าเก้า ถนนเส้นนี้เนี่ยซ่อมไปแล้วด้วยนะฮะใช้งบเกือบเจ็ดล้านแต่สุดท้ายก็กลับมาพังอีกครับ ขยับมาดูเรื่องต่อไปนะครับตอนนี้ฟิลิปปินส์ยกระดับการเตือนภัยหลังจากภูเขาไฟปะทุขึ้นส่งผลทำให้มีกลุ่มควันและก็เถ้าถ่านพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าสูงกว่าหนึ่งกิโลเมตรครับ สถาบันภูเขาไฟและธรณีวิทยาของฟิลิปปินส์ออกประกาศเตือนภูเขาไฟบูลูซานบนเกาะลูซอนปะทุเป็นระดับที่หนึ่งจากทั้งหมดห้าระดับหลังพบสัญญาณความเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกตินะครับโดยภูเขาไฟลูกนี้ปะทุขึ้นช่วงบ่ายวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นส่งผลให้มีกลุ่มควันหนาทึบลอยคละคลุ้งเต็มท้องฟ้ากินระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตร ทางการยังกำหนดพื้นที่รัศมีสี่กิโลเมตรเป็นพื้นที่อันตรายขอให้ประชาชนใส่หน้ากากอนามัยป้องกันการสูดควันพิษทั้งในและนอกเคหสถาน อีกทั้งยังแจ้งประชาชนในรัศมีนี้ให้เตรียมความพร้อมเตรียมจะอพยพตลอดเวลาด้วยครับ ขออนุญาตเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยนะครับวันนี้จะเอาใจสายช็อปหน่อยครับจะพาไปเปิดประสบการณ์การช้อปปิ้งมิติใหม่นะครับ Lotus ชวนท่องโลกเสมือนจริงกับแคมเปญ Dinoverse ส่องไดโนเสาร์สะสมแต้มแลกส่วนลดและของรางวัลมากมายครับ คุณวรวรรณเพียรลิขิตวงศ์ผู้อำนวยการบริหารฝ่ายการตลาด Lotus กล่าวว่าแคมเปญ Dinoverse เป็นการยกโลกไดโนเสาร์เสมือนจริงมาไว้ที่ Lotus ด้วยการใช้เทคโนโลยี เอ อาร์ ให้ลูกค้าสามารถช้อปปิ้งไปพร้อมกับร่วมสนุกในการสแกนส่องไดโนเสาร์ตามจุดต่างๆที่ Lotus Hypermarket ทุกสาขาทั่วประเทศ ซึ่งถ้าส่องครบ สิบห้า สายพันธุ์ รับฟรี สิบ Lotus Coin ใช้เป็นส่วนลดแทนเงินสดได้นอกจากนี้เมื่อซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาท รับ เอ อาร์ Tattoo ไดโนเสาร์ฟรี หนึ่ง ชิ้น ถ้าสะสมครบ สิบห้า ชิ้น รับตุ๊กตาไดโนเสาร์ฟรี หนึ่ง ตัวร่วมสัมผัสประสบการณ์โลกไดโนเสาร์เสมือนจริงที่ Lotus ง่ายๆ เพียงโหลดแอปพลิเคชัน Lotus Smart App ทางนี้สามารถรับชมไดโนเสาร์เรียนรู้แบบจัดเต็มทั้งภาพแสง สี เสียงที่ Lotus สาขาใหญ่ ยี่สิบหก สาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ครับ พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามกันต่อครับ
ใส่แมสเว้นระยะห่าง ล้างมือ สิบสอง วิถีประชา ลงมือทำทันที
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณในช่วง Gossip Star บันเทิงนะคะ มาอัปเดตข่าวบันเทิงที่น่าสนใจในวันนี้กันค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของเรานะคะ มาที่พระราชพิธีเอ่อขออภัยค่ะพิธีพระราชทานเพลิงศพนะคะ ต้อยเศรษฐาศิลปินแห่งชาตินะคะ ซึ่งก็มีครอบครัวแล้วก็คนในวงการบันเทิงเนี่ยมาร่วมอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ พิธีพระราชทานเพลิงศพอาต้อยเศรษฐาศิระฉายาศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ที่จากไปในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีค่ะ ด้วยโรคมะเร็งปอด เต็มไปด้วยความอาลัย มีเพื่อนๆศิลปินไปร่วมร้องเพลงส่งอาต้อยนะคะ ทั้งเพื่อนๆวง The Impossible ค่ะ ตุ๊กวิยดา ตู่นันทิดา แม่เมาสุดา และที่ประทับใจนะคะ เมื่อหลานชายสุดที่รักน้องมีบุญ ได้มาร่วมโชว์ร้องเพลงเป็นไปไม่ได้ ก็ทำเอาอีฟพุทธธิดาผู้เป็นแม่เนี่ยถึงกับหลั่งน้ำตาเลยค่ะ โดยอาเปียกอรัญญาภรรยานะคะ พร้อมด้วยลูกสาวอีฟพุทธธิดา แล้วก็ลูกเขยต้นเติมศักดิ์ได้เปิดใจว่าบอกกับอาต้อยว่าไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราค่ะ และวันนี้ยังได้นำผลงานที่ไม่เคยฉายมาให้ทุกคนในงานเนี่ยได้ชมอีกด้วยนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้จะนำอัฐิทั้งหมดไปทำพิธีลอยอังคารที่สมุทรปราการตามเจตนาของอาต้อยค่ะนอกจากนี้ยังสร้างเหรียญรุ่นเศรษฐศิลป์นะคะนำรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเนี่ยมอบให้กับทางมูลนิธิศิลปินนักแสดงอาวุโส และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะมอบให้กับวัดทุ่งเศรษฐี โดยจะเปิดให้ได้ร่วมบุญกันค่ะ จองเหรียญได้ที่ Facebook สะสมบุญ ดอทคราฟ ค่ะ
เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่คุยกับคุณพ่อตอนก่อนที่พ่อจะเสียอยากให้พ่อเป็นประธานจัดสร้างเหรียญสักรุ่นหนึ่งไหมเพื่อเป็นกุศลอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นก็เห็นดีเห็นงามกันก็เตรียมกำลังจะจัดสร้างกันแล้วคุณพ่อก็มาป่วยเยอะซะก่อนเราตั้งชื่อรุ่นว่าเศรษฐศิลป์เศรษฐศิลป์ก็คือเศรษฐาศิลปินแห่งชาติเป็นเหรียญรุ่นแรกและเหรียญรุ่นเดียวที่คุณพ่อจะได้เป็นประธานจัดสร้างก็ถ้าหากใครอยากร่วมบุญนะคะก็สามารถจองกันได้ค่ะ
ยังอยู่กันที่ความสูญเสียของคนในวงการบันเทิงนะคะข่าวนี้ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของอดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังสุริยาชินพันธ์ด้วยนะคะที่จากไปด้วยโรคโควิดค่ะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องเศร้าของวงการบันเทิงเลยนะคะที่วันนี้อดีตพระเอกนักร้องลูกทุ่งชื่อดังสุริยาชินพันธ์ได้เสียชีวิตในวัย หกสิบเก้า ปีค่ะจากอาการเชื้อโควิดลงปอดเนื่องจากมีโรคประจำตัวนะคะทำให้ทีมแพทย์เนี่ยไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ค่ะ สุริยาชินพันธ์มีผลงานภาพยนตร์แล้วก็ละครโทรทัศน์แนวจักรๆวงๆมากมายเลยทีเดียวแล้วก็เป็นที่จดจำในฐานะพระเอกวัยรุ่นหน้าหยกนะคะในส่วนของผลงานเพลงก็เป็นเจ้าของเสียงต้นฉบับในเพลงรักเก่าที่บ้านเกิดอีกด้วยค่ะโดยครอบครัวได้ทำพิธีฌาปนกิจไปเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะที่วัดคลองชันลำลูกกาคลองสี่แล้วก็จะมีพิธีสวดอภิธรรมอัฐิวันที่ หกถึงแปด มิถุนายนนี้ที่วัดคลองชันค่ะ มาต่อที่คู่จิ้นอิงฟ้าชาลอตนะคะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ที่ตอนนี้ฮอตมากๆเลยค่ะจนทำรายได้ให้กับมิสแกรนด์ได้วันละหลักล้านเลยทีเดียวซึ่งทั้งคู่ก็ยอมรับว่าตอนนี้ถูกจิ้นหนักมากเลยนะคะจนบางทีเนี่ยก็รู้สึกอึดอัดค่ะ เรียกว่ากระแสแรงสุดๆเลยนะคะกับคู่จิ้นจากเวที Miss Grand Thailand อิงฟ้าและชาลอตค่ะที่ควงคู่กันออกงานรับทรัพย์แบบแน่นๆเลยนะคะแถมคิวงานก็ยาวเต็มล่วงหน้าไปสามเดือนแล้วด้วยค่ะซึ่งทางอิงฟ้าเนี่ยก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกบัตรขายหมดตั้งแต่วันแรกที่เปิดขายเลยทีเดียวจนมีข่าวว่าสร้างรายได้ให้กับมิสแกรนด์วันละหลักล้านเลยนะคะซึ่งทั้งคู่ก็ได้ออกมายอมรับนะคะว่าเป็นความจริงค่ะทั้งนี้ยังเปิดใจด้วยว่าแอบอึดอัดนิดนึงเพราะว่าถูกจิ้นหนักมากเลยค่ะ
ก็ จริง ก็มีบางวัน บางวันบางวันเกินล้านก็มีกว่าจะสร้างปรากฏการณ์ได้ก็โดนหนักอยู่พอสมควรว่าเราก็แสดงจุดยืนเราชัดเจนมากในช่วงที่เราแบบกว่าจะผ่านการยอมรับหรือว่าคำพูดต่างๆมาได้ก็ก็หนักพอสมควรเราจะคอยเตือนตลอดว่าทุกๆการจิ้นก็คือแบบให้มันอยู่ในขอบเขตที่พอดีอะไรเงี้ยเพราะบางทีถ้าพวกแบบมันก็จะมีบ้างที่เราเกิด moment แบบอึดอัดเพราะว่าพอแฟนคลับมากขึ้นหลากหลายในความเข้าใจแล้วก็การที่จะต้องแบบให้เกียรติซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบคุยยากก็มีมีบางครั้งถ้าสมมติว่าเกินเกินขอบเขตเราต้องออกมาเตือนออกมาพูดอะไรเงี้ยก็มีมีแต่ว่าไม่ได้รุนแรงอะไร
ก็พูดบ้างค่ะ แล้วก็อันไหนที่ที่ปล่อยผ่านได้ก็ก็ปล่อยค่ะ ไม่ไม่อยากเก็บมาคิดเยอะ
ปิดท้ายวันนี้นะคะใจคนที่ชอบทำกับข้าวเองที่บ้านโดยเฉพาะใครที่กำลังมองหาหม้อหุงข้าวใบใหม่อยู่ค่ะวันนี้ทิชามีหม้อหุงข้าวที่เหมาะสำหรับคนยุคใหม่มากๆมาแนะนำกันค่ะ
คุณผู้ชมครับ ยุคนี้จะหาซื้อหม้อหุงข้าวทั้งทีนั้นก็ต้องซื้อเป็นแบบ multifunction ใช้งานได้หลากหลาย นอกจากหุงนะครับก็ต้องสามารถอุ่น ตุ๋น นึ่งต้ม หรือว่าทำอบเค้กได้ด้วยนะครับ ซึ่งนี่เลยครับผม นี่คือหม้อหุงข้าว New Wave รุ่น อาร์ ซี หนึ่งแปดศูนย์ สอง ดี สีขาวขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรใบนี้ครับ เมนูของเขาให้มาเป็นแบบภาษาไทย ใช้งานสะดวก และที่สำคัญหม้อใบนี้นะครับได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับและเรายังรับประกันสินค้าให้คุณอีก หนึ่ง ปีเต็ม ๆ ไปเลยฮะและวันนี้นะครับ ยี่สิบเก้า ช้อปปิ้งของเราครับขอจัดโปรพิเศษราคาพิเศษครับที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้นะครับพร้อมกับอุปกรณ์แถมให้แบบครบชุดครับทั้งถาดนึ่งทัพพีแล้วก็ถ้วยตวงนะครับยังไม่พอเรายังแถมอีกครับนี่คือชุดกล่องอาหารพลาสติกจำนวน สิบ ชิ้น รวมฝาด้วย และนี่ครับกับเซตจานฟางข้าวอีก แปด ใบ ทั้งหมดนี่ครับคุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท รีบโทรมาด่วนครับที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก หก
ใบเดียวทำได้หลากหลายเมนูเลยนะคะยังไงต้องรีบโทรมาสั่งกันแล้วล่ะค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดที่ทิชานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะคุณพบเอก
ครับรู้สึกว่าการจากไปของคุณสุริยานี่จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องเตือนใจสำคัญเลยนะครับว่าโควิด สิบเก้า มันก็ยังอยู่กับเรายังไงก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับช่วงนี้
ใช่แล้วค่ะก็อย่าลืมว่าเด็กเล็กๆที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนรวมถึงผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวเนี่ยก็ยังค่อนข้างอันตรายอยู่นะคะยังไงถ้าแบบวัยรุ่นแบบเราใช้คำว่าวัยรุ่นนะคะ
อืม อืม
<laughs> วัยรุ่นแบบเราติดแล้วอาจจะเป็นไม่หนักมากเพราะว่าฉีดเอ่อฉีดวัคซีนกันมาแล้วแต่ก็ต้องระวังคนที่บ้านกันด้วยค่ะ
อืมครับยังไงก็หน้ากากก็ยังใส่กันอยู่
ใช่
คำสั่งที่ถอดหน้ากากยังไม่ออกมานะฮะเดี๋ยวรอติดตามกันไปแต่ก็หวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นในเร็ววันนะครับหวังว่าอย่างนั้น
ค่ะ ใช่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ คุณผู้ชมครับช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญครับทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงผมแบงค์พบเอกครับ
และดิฉันทิชาพัชรวรรณค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ